อ้าวว่ามา
ชื่ออศิสาดิศกรค่ะ ชื่ออศิสาดิศกรค่ะ
ตอนนี้ไม่มีปัญหาชีวิตอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีปัญหาชีวิตอะไรเลย แต่มีเรื่องแท้ง หญิงหนึ่งคนและกุมารหนึ่งองค์อยากให้ไปเกิดเลยท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
อยากให้เด็กไปเกิดใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
จะส่งเขาไปเกิดใช่ไหมหนา
ใช่เลย
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมล่ะครับ
หนึ่งคนกุมารหนึ่ง
เด็กหนึ่งคนนะท่านเอ๋ย15 วันเลยนั่นแหละกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
10 วันนั่นแหละหนา
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
สิ้นเดือนนะคะ
สิ้นเดือนนี้
ค่ะ
อ้าว30 พฤษภาคม
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ผู้หญิง
แท้งเป็นหญิง กุมารไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
อ้าวเธอเป็นหญิงหนึ่ง
ชื่อนวรัตน์ค่ะ
นวรัตน์
จ้า
จบที่ และกุมารชื่ออะไร
กุมารเหรอคะหลวงตา
จ้า
กุมารชื่อกุมารปลาทองค่ะ
ปลาทอง
ค่ะ
โอเคสองคนกินอะไรบ้าง
กินค่ะหลวงตา
ว่าไป
กินปลานิลทอดนะหลวงตาแต่กินปลานิลทอดกินไก่ทอดกินหมูทอดแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะหรือว่าจะให้ได้ก็กินพิซซ่าก็ได้หรือว่าสเต็กก็ได้ค่ะ
อ้าวน้ำหนมเซเว่นตามนี้
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เอาชุดว่ายน้ำค่ะ
ชุดว่ายน้ำ
จ้ะ
สองชุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ชายหญิงปล่อยสัตว์
ค่ะ ปล่อยค่ะ
เอาอะไร
ปล่อยปลาไหล10 ตัวกับหอยขม3 โลพอแล้วค่ะ
โอเค สังฆทาน
สังฆทานคนละชุดได้ไหมคะ
ได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้เลย
ชุดว่ายน้ำเนี่ยเขาต้องมีหมวกด้วยนะ
หมวกเหรอ
ค่ะ
มีหมวก
หมวกใส่หัวเนี่ยหมวกใบ
หมวกว่ายน้ำชายหญิงอย่างละ
ใช่หมวกว่ายน้ำค่ะหมวกใส่บนบกเนี่ยหมวกบางๆใช่ค่ะ
หมวกกันแดดอย่างนี้เหรอ หมวกแฟชั่น
เขาต้องมีครีมกันแดดด้วยนะคะ
มีครีมกันแดดให้เขาหน่อยหนึ่ง
ก่อนจะลงไปว่ายเราต้องมีครีมกันแดด
ตามนี้ อ้าว เรียบร้อยพฤษภา30บวชให้
วันที่ 1ได้ไหมคะ
อะไรนะจ๊ะ
วันที่ 1
1 มิถุนา
ค่ะ
เริ่ม1 มิถุนาเลย แสดงว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
นะทำค่ะ
แต่ว่าไม่มีผลอะไรกับเขา
จ้ะมันยังไม่ส่งผลค่ะ
ปลูกพืชแต่ว่า ผลยังไม่โต
จ้ะ
กำลังออกรากก็ยัง
เรื่องแล้ว
ออกแล้ว
แต่ก็จะพยายามไปเรื่อยๆแหละ
แต่ว่ายัง
ไม่ละความตั้งใจ จ้ะ
ยังรดน้ำอยู่เรื่อย
จ้ะ
รอโตอย่างเดียว
จ้ะ
แต่ไปบวชบ่อยนะบวชให้บ่อยนะ
บอกให้บ่อยแต่ว่าหนูไปไม่ได้หลวงตา
บวชให้บ่อยก็ทำให้ทำอะไรไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
ใช่ มันจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
มีแรงต้านใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่บวชก็ป่านนี้ก็เสร็จ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเยี่ยมไปแล้ว
เอาเป็นว่าถือว่าบวชไปก็ทำให้อยู่ไม่ลำบากนัก
จ้ะ
แต่ก็ยังส่องอยู่
ลองค่ะ
เผลอพลาดเมื่อไหร่เสร็จ
เสร็จเรียบร้อย
ตามนี้
จ้ะ
ปลาไหลใช่ไหมหลวงพ่อ
ปลาไหล
ปลาไหล10 ตัวใช่ปะ
ปลาไหลกี่ตัวนะ
10ค่ะ
10 ตัว
30 ตัวเยอะแยะ
ค่ะเยอะแยะปลาไหลนะหลวงตา
ตามนี้บ๊ายบาย
จ้ะ จ้ะเที่ยวนี้พวกหนูคงได้ไปเกิดแล้วนะหลวงตา
ใช่จะได้จบกันไป
ใช่หนูจะได้ไปว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำเดินสวาบสวายตามท้องทะเล
ตามนี้บ๊ายบาย
แต่อย่าลืมรองเท้าแตะด้วยนะคะ
ค่ะ
รองเท้าแตะด้วย2คู่ตามนี้
จ้ะ อย่าลืมหมวกด้วยนะคะ
ค่ะ
หมวกกันแดดตามนี้
อย่าลืมครีมกันแดดด้วยนะคะ
หนึ่งหลอดตามนี้
จ้ะ
บ๊ายบายไปได้
จ้าหลวงตาลาก่อนนะคะ
จ้า ตายเลย
ขอบคุณค่ะท่าน
อ้าว รายต่อไป